ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา วันนี้คือจะมีจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแกะถอดถอดรอกทำความสะอาด พวกรอก Penn USA ครับ พวก Senator พวก Long Beach อะไรพวกนี้สำหรับเพื่อนๆบางคนก็ถอดทำความสะอาดไม่เป็นหลังจากไปตกน้ำทะเลมากันแล้ว ซึ่งบางครั้งก็จะหาพวกช่างพวกอะไรยากหน่อยครับ ที่ว่าจะรับจ้างถอดอะไรพวกนี้บางครั้งเราก็จำเป็นต้องเอ่อมีความรู้พื้นฐานทำเอง ซึ่งผมเองก็วันวันนี้ก็จะมาเอ่อขอแนะนำเพื่อนๆอลองทำดูครับผมผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ครับ ผมก็ไม่ได้ไม่เชิงว่าเป็นช่างอะไรมากมาย แต่แค่อยากเอาประสบการณ์มาแนะนำเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆได้ใช้ ซึ่งตัวนี้เป็น Penn Senator หนึ่งหนึ่งหนึ่งประมาณสองโอครับสองโอลื่นครับ ตัวตัวนี้จริงๆมันไม่ต้องแกะล้างนะครับ เพราะว่าผมผมล้างแล้ว แต่อันนี้คือผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอ่ะเริ่มเลยครับ ก่อนอื่น ต้องมีก็คือจระบีกับน้ำมัน แล้วก็ประแจ ตอนนี้ขอยืมประแจของเพนเหมือนกันนะครับ ชุดเพนแต่แต่คนละรุ่น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถอดยากครับ ถ้าถ้าเป็นเพนเลย ประแจตัวเดียวมันถอดได้หมดเลยครับเพื่อน เพื่อนเพื่อนวันวันนี้ผมจะมามาแกะถอดให้ให้ดูคร่าวๆนะครับ คือไม่ละเอียดเผื่อเพื่อนๆจะได้ อันนี้น็อตสกรูที่ว่ายึดแขนครับ เก็บไว้ครับ เก็บไว้ดีๆ ตัวนี้ก็มันสามารถหยอดน้ำมันผ่านตรงนี้ได้ครับ ก่อนอื่นเราต้องถอดแขนออกก่อนครับ เอาละครับ ถอดแขน แล้วก็คลายผ้าเบรกเนี่ยถอดออกเลยครับ ถอดออกไปเลย มันก็จะมีแหวนสปริงตัวหนึ่งแบบนี้ หรือบางคนอาจจะไม่มีหรือทำหายแล้วสำสำหรับผมก็พอมีอะไรหลงเหลือนะครับ ถ้าใครขาดเหลืออะไรก็คอมเมนต์ทักแชทคุยกันได้ครับ ผมมีผมก็พอจะแบ่งให้ได้ตัวแบบนี้ มันจะเป็นสเตนเลสครับ เป็นเป็นแหวนแบบเบี้ยวๆหน่อย เป็นสปริงคอยดันอ่าเบรก ตัวนี้เป็นบูทครับ บูทรองแกน spool มันจะใส่ ข้างนอกครับ ใส่ข้างนอกเข้าไป อ่า พอ พอถอดนี้เสร็จ ถอดฝาครับ ซึ่งจริงๆแล้วบางคนถอดฝาขัน ขัน ขันน็อตตรงฝาเนี่ย จริงๆไม่ ไม่จำเป็นต้องขันแน่นถึงขนาดต้องขอบฝาแตกเลยนะครับ ผมเห็นเยอะแล้วบางเพื่อนๆบางคนก็ไม่เข้าใจกลัวไม่แน่นอะไรประมาณเนี้ย ขันจนฝาแตก แล้วฝาเนี่ยมันจะไปเชื่อมลำบากมากครับ จะไปเชื่อมไปแต่งลำบากมาก เพราะจริงๆแล้วตัวนี้มันไม่ใช่สแตนเลสครับ มันเป็นทองเหลือง พอเชื่อมมาก้อนก็เชื่อมไม่ได้ เป็นทองเหลืองไปชุบโครเมียมอีกทีหนึ่งครับ แต่ก็ชุบหนาหน่อย อย่าเข้าใจว่าเป็นสแตนเลสนะครับ เราไปเชื่อมอาร์กอนได้เลย เชื่อมไม่ได้ครับ ขอแนะนำเพื่อนๆว่าอย่า อย่าขันแน่นมากจนเกินไป ตรงนี้คือน็อตฝานะครับ ที่รอบๆนี้ให้เพื่อนๆขันตรงน็อตฝารอบๆนี้ออกมาก่อน ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ น็อต น็อต อ่า ที่สี่ตัวเนี้ย มันจะยาวกว่าตัวนี้ครับ ยาวกว่าตัวนี้หน่อยนึง ให้ ให้เพื่อนๆสังเกต เพราะน็อตสี่ตัวนี้มันยึดที่คาน น็อตมันจะเข้ามาลึก เนี่ย ยึดที่คาน น็อตตัวล่างนี้มันจะยึดที่ขา ขาแคมล็อก มันจะสั้นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูน็อตตัวนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตดูครับ แต่มันจะไม่มากหรอกครับ บางทีก็ยาวกว่ากันนิดนึง อ่ะ เห็นไหม เพื่อนๆสังเกตดู มันจะยาวกว่ากัน คือจริงๆแล้วผมก็ถอดเข้าถอดออกเป็นประจำครับ ทำความสะอาดเอง ผมก็เลยสังเกตดู ก็ ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรหรอกครับ แต่ในบางครั้งเพื่อนๆนักตกปลาพวกเราอ่ะ ก็มีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันได้ครับ เป็นความรู้แบบนี้ก็ไม่ ไม่น่าจะหวงกันนะครับ เพราะเพื่อนๆบางคนก็อยากจะถอดรอกทำความสะอาด เพราะว่ามันหาช่างหาอะไรก็ยากลำบากครับ พอถอดตรงนี้ออกมาแล้ว ให้เพื่อนๆแกะได้เลย ดึงออกได้เลยครับ เพราะมันจะแน่นหน่อย เพราะเราขันไว้ อ่า ออกแล้วครับ นี่ครับจริงๆมันก็สะอาดอยู่แล้ว แต่คือผมมาถอด อ่า ทำคลิปให้เพื่อนๆดู ตรงนี้เราก็ทำความสะอาดได้ ทาจาระบีหยอดน้ำมันได้ ตรงนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นของของ Penn Senator จะเป็นชุดทองเหลืองครับ ทองเหลืองนี่ไม่ใช่ทองเหลืองนิ่มนะครับ จะเป็นทองเหลืองแข็ง ให้เพื่อนๆสังเกตดูพวก พวกนี้จะเป็นทองเหลืองหมด ถ้าเป็น Senator ถ้าเป็น Long Beach จะเป็นสแตนเลส ซึ่งการใช้งานมันก็จะแตกต่างกันอยู่ระหว่างสแตนเลสกับทองเหลืองครับเพื่อนๆ เพราะว่าทองเหลืองเนี่ย มันเวลาหมุนเวลาอะไร มันจะให้ความ smooth นุ่มนวลกว่าสแตนเลสแน่นอน เพราะสแตนเลสเนี่ย เวลาหมุนเวลาอะไรความความกระด้างของสแตนเลสเนี่ยมันไม่เหมือนทองเหลือง อันนี้ไม่ขอไม่ขอลงรายละเอียดครับ เอาเอาแค่นี้ก่อนนี่ให้ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าจาระบีแห้งไหมอะไรไหมเนี่ยเวลาเราสับเวลาเราดีดเงี้ย อีตัวนี้คือสับ อ่าเวลาเราหมุนมันก็แต๊กแต๊กแต๊ก ถอดตรงนี้ออกครับสำหรับคนที่ยังไม่ไม่ ไม่เคยถอดออกล้าง ให้ใช้กระดาษทิชชู่อ่าแบบหยาบๆนะเพื่อน เพื่อนๆเช็ดเนี่ย ให้ให้เพื่อนสังเกตดูจะมีน็อตอยู่สี่ตัว แล้วให้สังเกตดูด้วยนะครับว่าน็อตสี่ตัวนี้มันจะต่างกันอยู่ คือสองตัวจะเหมือนกันอีกสองตัวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกัน เดี๋ยวอ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะถอดสลับสองตัว เนี้ย ให้ดูให้ให้ดูตัวนี้ก่อนกับตัวนี้สองตัวนี้ว่ามันต่างกันยังไง อย่าลืมนะครับอย่าหลงนะครับ ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตาม มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ นี่เพื่อนๆนี่ สังเกตดูครับน็อตตัวนี้เกลียวจะไม่ไม่สุดนะครับ เกลียวจะมีแค่ตรงปลายหน่อยเดียว นั่นหมายถึงว่าอะไร นั่นหมายถึงว่า มันจะมาขันเข้าเข้าเข้ารูจานตัวเนี้ย จานฝาฝาปิดตัวเนี้ย แล้วมันจะมีเขาเรียกอะไรอะสสปริง อ่าตัวบังคับ แกน spool คือตัวตัวเนี้ยจะจะอยู่รูล่างครับ รูบนก็ขันเหมือนกันแต่ น็อตมันจะสั้น ไอ้ตัวเนี้ย เกลียวจะสุดครับเนี่ยเนี่ยคือออกมาละจากตัวข้างบนเนี่ย เกลียวจะยาวสุดให้เพื่อนสังเกตดู เพราะตัวนี้ทำทำไม เกลียวถึงยาวสุด เพราะมันไม่ได้ขันอะไรหรอกข้างข้างล่างเนี่ยมันจะขันแค่ตรงปลายเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มันทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้น จับฝาไปด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ จับฝาไปด้วย ผมลืมบอกไปว่ามันจะมี สปริง อ่าตัว การตีกลับอะตัวหนึ่งมันจะเล็กมากเพื่อนๆแทบจะมองไม่เห็นอะ อย่าให้มันกระเด็นหาย ถ้ากระเด็นหายแล้วเพื่อนๆจะลำบาก หาอะไรลำบาก จะมีก็มีแต่ อะไรแปลงเอา แปลงใส่เอาถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ขอให้มันเป็นสปริง แต่เรื่องของเรื่องมันต้องเล็ก อ่ายังไม่ออก นะถอดออกแล้ว สองตัวเนี้ยมันจะอยู่เหมือนกัน สองตัวนี้ คือรูบน เพื่อนๆจำไว้นะครับ จะเป็นรูบน อ่ะผมจะค่อยๆถอดออกมา อ่ะหมุนหน่อยหนึ่งครับแล้วให้เพื่อนๆสังเกตดู อ่ะตรงนี้เป็นสปริงกันตีกลับ อ่ะผมก็จะเอาออกก่อน เวลาเราถอยนะมันกันจะตีกลับคือ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆผมผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนี่ครับที่ผมบอกว่าให้ระวังอย่าให้หาย อ่าบังบังแสงคนถ่ายเนี่ยอ่ะเนี่ย เห็นไหมมันจะเล็กๆให้เพื่อนๆเอาออกมา ออกมาเก็บไว้ก่อน เอามาวางไว้วางไว้ตรงไหนก็วางไว้ให้เห็นชัด อ่ะ พอออกมา เนี่ย ที่ที่ผมบอกว่าทำไมน็อตอีกตัวหนึ่ง มันถึง ต้องไม่มีเกลียวเพราะว่า มันต้องผ่านรูนี้ขึ้นมาครับตรงนี้จะมีเกลียวไม่ได้มันเสียดสีแล้วอาจจะทำให้เกลียวสึก อ่าสึกเสียหายได้ เนี่ยมันมันจะแหย่ขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแหย่ให้ดูมันจะอยู่ข้างล่างอ่านี่ ตรงนี้มันถึงไม่มีเกลียวให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้คือมันไม่ได้โดนอะไรเกลียวจะสุดหรือไม่สุดมันมันก็เลยไม่มีปัญหา แต่ถามว่ามันใส่กันได้ไหมใส่กันได้แต่เพื่อนๆก็อย่า อย่าใส่ผิดแล้วกันมันมันก็คงไม่เป็นผลดี ตัวนี้ก็ถอดออกได้ครับเพื่อนๆก็กดไว้ เพื่อนๆก็ถอดออก อัดจระบีทาจระบีทาอะไรได้ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆใช้คัตเตอร์บัตนะครับสำลีปั่น เช็ดออก แล้วก็ทาจระบีหน่อยๆบางๆ มันก็ไม่มีอะไรมากครับมันก็ถอดออกมาได้มันก็จะมีสปริงรองตรงนี้ก็เช็ดด้วยคัตเตอร์บัตแล้วก็ทาจระบีบางๆ ให้ให้เพื่อนๆ ทาจระบีบางๆเวลาประกอบก็แบบนี้นะครับอีตัว ไดเกลียว ที่ว่ามีเกลียวเยอะๆลงข้างล่างครับเกลียวน้อยๆอยู่ข้างบนให้เพื่อนสังเกตดู ก็ใส่อย่างนี้ อ่ะลื่นหน่อยอ่ะใส่แบบนี้ ใส่ให้ตรงนะครับ นี่ แล้วก็ คือผมไม่ทำให้คร่าวๆไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ให้พอพอให้เพื่อนๆรู้ ถ้าเป็นลองบีดลองบีดขาตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันให้ดูถ้าเป็นลองบีดขาตัวนี้จะเลยมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เพื่อนอย่าใส่ผิดนะครับถ้าเป็น Senator มันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ อ่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เขาทำมาแบบนี้ ก็กดลงไปครับ ใส่ให้ตรงแล้วกัน พอลงแล้วก็ ไม่ตรงเออ ต้องใส่ให้ตรง เนี่ยพอมันตรงแล้วมันก็จะอยู่ของมันแบบนี้ โอเคนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับตัวตัวน็อตที่ว่าเกลียวไม่สุดเนี่ยมันจะอยู่ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าสับสน มันจะอยู่ของมันอย่างนี้ นี่ อ่า ก่อนก่อนใส่ให้เพื่อนๆอ่าดันดันขานี้กลับมาก่อนก็จะดีครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ ตัวนี้กลับคืน เพราะอาจะทำรวบรวบรัดตัดตอน แต่เบรกก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยดึงดึงออกมาทำความ สะอาดได้เลย เพื่อนๆอาจจะใส่สลับ กันไปใหม่ถามว่าเบรกได้ไหมเบรกได้แต่มันจะมีผลกับเบรกหนักเบรกเบา เนี่ยให้เพื่อนๆใส่อย่างนี้นะครับ ใส่มามุมด้านนี้ก่อน อย่าเพิ่งบิดนะครับอย่าเพิ่งบิด บิดมาครึ่งเดียวให้ให้มากดเกลียวตรงนี้ไว้ เนี่ยบิดจานเนี่ยให้ให้มากดเกลียวตรงนี้ไว้แล้วให้เพื่อนๆเอาตรงนี้ ตัวนี้มาใส่นะครับอย่าอย่าใส่ผิดนะครับใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้ ตัวนี้เดือยต้องออกมาแล้วก็ น็อตตัวนี้จะมีเกลียวสุดครับพี่ให้เพื่อนๆใส่ใส่ขึ้นมา อ่า ใส่มาแบบนี้นะครับเอานิ้วเอานิ้วดันรองไว้ แล้วก็เอาสปริงตัวนี้ครับตัวสำคัญเลย อ่ะ ค่อยหมุนมานะครับหมุนมาพอพอเราใส่ตรงนี้เราหมุนทำไมต้องหมุนต่อไปเราจะใส่สปริงครับเนี่ยสปริงตัวเนี้ยที่เวลาเพื่อนๆหมุนดังแก๊ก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  สำคัญเลยครับตัวนี้ก็ใส่ลงไปครับใช้นิ้วกดระวังมันดีดหายนะครับ อ่า แล้วก็หมุน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หัวน็อตยาวไป อ่า เนี่ยครับ พอเวลาหมุนมันก็จะดัง ก็ให้เพื่อนๆขันน็อต ลงไปไว้หน่อย อ่าไม่ไม่ต้องแน่นนะครับถ้าเพื่อนๆขันน็อตแน่น น็อตพวกสามตัวเนี้ยมันจะขันไม่ไม่ลง อย่าลืมนะครับพอใส่ตัวนี้ให้ใส่ทะแยงมุมกัน มัน ถึงจะ ได้ระดับกันครับตามตามหลักที่ผมเคยเคยทำนะครับ แต่คนอื่นผมไม่รู้ แต่สำหรับผมผมจะใส่ทะแยงมุมกัน ถ้ามีน็อตสี่ตัวก็ให้ใส่ทะแยงมุมกันก่อนแล้วค่อยขันลง คลิปนี้คือผมผม ถอดมาให้ดูเฉยๆนะครับ ที่ผมไม่ได้ใส่จระบีนี้ คือ ผมเพิ่งล้างไปครับ ผมไม่ใส่ เพิ่งทำความสะอาดไปนี่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ใส่ไป อ่าตัวนี้เกี่ยวไม่สุดนะครับ อยู่ด้านล่าง เนี่ยถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆขันอ่าทะแยงมุมแบบที่ผมบอก พอเรามาใส่ มันจะหมุนลงตรงรูทุกทุกตัวนะครับเพื่อนๆ ให้สังเกต แต่ถ้าเกิดเราไปขันแน่นเลย มันไม่ตรงรูนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการดึงไปข้างใดข้างหนึ่งก่อน มันจะ คือพูดง่ายๆสี่มุมจะลงไม่พร้อมกัน เราต้องทำแบบนี้ มันจะทำให้สี่มุม ไม่ไม่ต้องขันถึงขนาดแน่นมากนะเพื่อนๆ พวกนี้ยังไงก็ไม่คลายอยู่แล้วครับ เอาแค่พอตึงๆมือ เพราะตัวนี้มันจะเป็นฝาเขาเรียกอะไรอะแมคคาไลท์ไม่ไม่ใช่ไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะ วัสดุจะแข็งแกร่งทนทานกว่าไฟเบอร์ครับ ซึ่งจะต่างจากไฟเบอร์ตรงที่ว่ารอยขีดข่วนเนี่ยจะเป็นยากกว่าไฟเบอร์ อ่ะ นี่ก็คือจบแล้วครับเนี่ย ตัวนี้คือถอดประกอบฝาให้ดูละ ตรงนี้หยอดน้ำมันนิดหน่อยได้จระบีได้ แล้วน้ำมันมันหยอดตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะจะแนะนำนะครับว่าหยอดยังไง หยอดตรงนี้ เนี่ย มันก็จะหมุนดัน แล้วทำไง ก็ประกอบสิครับ วิธีประกอบก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมีจระบีอยู่ เดี๋ยวผมทำให้ดูหน่อย อืม จระบีไม่ไม่มีไม้ปั่นหูอีก อ่ะ ทำหน่อยนึงแล้วกัน อ่ะ ใส่ไป ไหนๆก็ ถอดละ ตรงนี้ต้องต้องทาก่อนประกอบนะครับ คือที่ที่ผมไม่ไม่ทานี่เพราะว่า ผมทำความสะอาดไปแล้วครับ อ่า ใส่ไป ให้เพื่อนๆสังเกตดูรู รูตรงขาของมัน เนี่ย ถ้าถ้ามันลงล็อกมันเขาจะมีน็อตล็อกอยู่ครับเพื่อน เดี๋ยวจะให้ดู ให้เพื่อนๆสังเกตดู เนี่ยน็อตสองตัวเนี้ย เนี่ยสี่ตัวเนี้ย เขาจะมีหลุม มีรูไว้นะ เขาจะล็อกของเขาอยู่แล้ว เนี่ย เขาจะไม่ไปไหนครับเพื่อนๆ เนี่ย เขาก็จะลงล็อกของเขาอยู่แล้ว นี่คือเอกลักษณ์ของ ยู เอส เอ ครับ เพน ก็จะมี เขาจะเก็บรายละเอียดตรงนี้ ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าเขาคิดได้ยังไง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกน็อตตัวสั้น ฐานขาแคม น็อตตัวยาว ที่เหลือสี่ตัวจะยาวหมดครับเพื่อน ใส่ไปเถอะ ตรงไหนก็ได้ อ่ะ เนี่ย เนี่ยของเขาหมดแหละสี่ตัวนะ เอาให้ตรงๆนะครับเพื่อน ไม่ตรงอย่าไปฝืน เพราะว่าขาตัวนี้มันขยับได้นะเพื่อน มันเป็นแค่ขาแคมป์ อ่ะ เดี๋ยวหมุนก่อน หมุนยืดก่อน คือมันไม่จำเป็นต้องไปหมุนจนฝาแตกนะเพื่อน เอาแค่มันตึงมือก็พอละ ยังไงก็ไม่หลุดครับ หมุนนี้แล้วก็มาหมุนนี้นะครับ ทะแยงมุมครับ มันจะทำให้ฝาเนี่ยลงพร้อมกันทั้งสี่ด้านลงเสมอกัน ไม่ไม่ใช่หมุนเป็นฝั่งๆนะครับ ไม่ใช่หมุนฝั่งนี้ฝั่งนี้ไล่ไปอย่างเงี้ย แล้วแต่สูตรครับ มันไม่ตายตัวสำหรับผม ผมจะทำแบบนี้ ใครที่มีอะไรที่ว่าดีๆ วิธีดีๆที่ดีกว่านี้ก็ แนะนำได้ครับ ทำคลิปทำอะไรมาแนะนำกันมา แชร์ประสบการณ์กันให้ความรู้แบ่งปันกันครับสำหรับพวกเรานักตกปลาด้วยกัน มีอะไรก็ถือถือว่าพวกเรามัน เป็นพวกเดียวกัน ชมรมเดียวกันชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกัน ชีวิตพวกเราก็เนี่ยวันๆไม่ได้ไปไหน โควิด กักตัว ปลาเปลือไม่ได้ไปตกไม่ได้ไปไหนเราก็เอารอก มาถอดมาล้างมาเช็ดมาถูมาทำความสะอาดได้ครับ อยู่บ้านเฉยๆ ก็บันเทิงทางใจได้ อ่ะผมจะขันแค่ประมาณนี้ ที่เหลือ ตัวนี้ ใส่ตามเข้าไปครับเพื่อน ใส่ไปอืม ตัวนี้ เดี๋ยวหยิบไม่ติด ลื่น มันจะมีตัวหนังสือครับของเพน มีมีรหัสเป็นตัวเลขอยู่ นี่ครับถ้ารหัสเป็นตัวเลขจะอยู่ด้านนอกครับเพื่อน แต่ถามว่าอยู่นอกหรือในได้ไหมได้หมดครับถ้าสดชื่น แล้วแต่ใครจะเก็บรายละเอียดแบบไหน โอเค ตัวนี้ถามว่าสำคัญไหม มัน มีก็สำคัญนะครับเวลาเราเราใส่แขนมันก็จะช่วยดันแต่จริงๆแล้วคือแขนตัวนี้มันไม่ใช่ของมันนะครับเพื่อนๆมันเป็นแขนแต่ง เขาโมมา อ่ะหมุนลงไป ลงไป แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ มันไม่ใช่แขนมันนะเพื่อน แต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ อันนี้คืออยากมาทำให้เพื่อนๆดู หมุนอันนี้เข้าไปครับเพื่อน อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปหมุนแน่นอะไรมากมายนะเพื่อน เพราะมันจะมีตัวนี้ล็อกอีกทีหนึ่ง แต่บังเอิญว่า อ่า อย่างที่ผมบอกไป ตัวนี้มันไม่ใช่แขนของมัน ตัวล็อกมันเลยจะไม่ตรง มันก็เลย รูมันก็เลยไม่ balance กัน แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาครับ มันก็จะมีปัญหาแค่ทางใจแค่นั้นแหละ เพราะว่าคนบางคนเขาก็ซีเรียสเครียดเรื่องว่า อ่า มันไม่ใช่ของเดิม ไม่ใช่อะไรเงี้ย แค่นี้ครับ เพื่อนๆ ก็เสร็จแล้ว เวลาหมุนก็จะดัง อีตัวตัวสปริงที่ผมบอกเพื่อนๆนั่นแหละครับ มันมันจะยันขากันตีกลับเนี่ย เห็นไหม มันหมุนไปด้านหน้าได้อย่างเดียว อันนี้เบรก คลายเบรกหน่อย เออ ฟิกเสียง แต่วันนี้เราเรายัง ไม่ได้ไม่ได้ให้ดูฟิกเสียง ถ้าเป็นพวก Penn Senator เสียงก็อมตะอยู่แล้วครับเพื่อนๆ อ่า ทีนี้ผมจะมาแนะนำหยอดจาระบีครับ เอ้ยไม่ใช่หยอดน้ำมันครับเพื่อนๆ ว่าเขาหยอดกันยังไง ที่ผมบอกว่ามีรูตรงนี้ นี่ครับใช้ อ่าจาระบีที่เป็นขวดแบบนี้ อ่ะกล้องแพนชัดๆหน่อยเนี่ยให้เพื่อนๆกดลงไปครับ กดลงไปเลยจาระบีก็แล้วก็บีบลงไป เนี่ยครับเพื่อนเห็นไหม จาระบีก็จะลง เนี่ยแค่เราเอาไปนี่กดมันก็จะเป็นหลุมลงไป น้ำน้ำมันก็จะไหลลงไป เพนเขาจะมีหมดครับเนี่ย มีรูให้เรา หยอดจากไม่ไม่ต้องถอด เห็นไหม ฝั่งฝั่งนี้รู้สึกว่าจะมีสามตัว นี่ครับตัวนึง มีสามตัว บีบเข้าไป บีบจนเข้าไปท่วมอ่ะบางที นึกว่ามันไม่ลงก็บีบใหญ่เลย <laughs> ที่ไหนได้มันไหลเข้าไปหมดแล้ว ฝั่งนี้ ตรงคอนสปูลก็ทำเหมือนกันแล้วครับ บีบได้ ตัวนี้เป็นของ USA นะครับ ไม่ไม่ใช่ตัวใหม่ๆ ตัวใหม่ๆจะเป็นของผลิตที่ไชน่า เป็นว่าจบครับคลิปนี้ เสียงดังฟังเพราะ อันนี้คือขนาดที่ผมถอดให้เพื่อนๆดูนะ ผมผมยังไม่ได้อ่าล้างไม่ได้อะไรนะ คือมันลื่นนะครับ ลื่น <laughs> ถ้าเป็น USA อ่ะ Senator มันจะลื่นแบบนี้นะครับเนี่ยยังยังยังไม่หยุดเสียงไม่มีครับ ไม่มีเสียงคึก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 มีหลายตัวครับ ถ้าถ้ามีใครสนใจก็ทักมาได้ครับ ตัวนี้ก็ขายให้ เนี่ยมาถอดให้ดูเลย เห็นเห็นนะเฟืองข้างในนะไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงของเดิมหมด สภาพกิ๊กอย่างที่เห็นนะข้างในที่ถอดให้ดูเมื่อกี้ จะมีก็แค่แขนเนี่ย เนี่ยไปเปลี่ยนมามันไม่ใช่ของมัน แค่นั้นเองตำหนิ แต่ว่าแขนตัวนี้แพงนะครับ แพงมากเนี่ย แพงกว่าของมันอีก แต่ถ้าจะเอาแขนเดิมมันผมไม่มีให้อะเพื่อน เสียใจด้วย ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากมัน จากสิ่งที่ผมแชร์ประสบการณ์ให้ เก็บไปทำความสะอาดเองที่บ้านได้ครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ